การประชุมสภาไม่ยังไม่ได้เกิดเลย เนาะ แล้วเหมือนครูต้อมเขาจะเหมือนจะอันนี้ด้วยเนาะยังไม่ให้ประชุมด้วยในเทอมนี้ เนาะแล้วก็ ต้องถามครูอีกทีว่าอยากให้เร็วก็คือ ในสัปดาห์หน้าเนี่ยไม่รู้ว่าจะเปิดไหมก็ต้องถามครูไปแล้วบอกว่าครูเหมือนยังไม่มั่นใจเขายังไม่ประชุมกันเลย ด้วย เนาะ ยังไม่ประชุมกันเลย เหลือ2 สัปดาห์แล้วทีนี้ก็ มีรุ่นพี่ เขาก็บอกว่า อันนี้ทำใช่ไหมได้ทำไหมในเทอมเนี้ยเนาะ เทอมนี้นโยบาย ทีเนี้ยนโยบายที่เราใช้ตังค์เนาะ เราอาจจะทำไม่ได้นะตอนนี้ณตอนนี้ณเทอมนี้ด้วย ในเทอมหน้านี่เราอาจจะทำได้หรือเปล่าเราก็ไม่รู้ในเรื่องของตังค์เพราะเราไม่มีตังค์ พูดยาก แต่เราต้องเอาหามาให้ได้ แต่ตอนนี้ยังไม่มีแนวคิดที่ว่าจะหาทางไหนเลยถ้าเกิดโรงเรียนไม่ให้เรา เนาะ นโยบายที่ มันไม่ได้ใช้ตังค์แล้วตอนนี้ที่เราไม่ได้เสนอไปบ้าง แล้วมันสามารถที่ทำเพราะว่า รุ่นพี่ปีนี้ม.6 ก็ยังบอกว่ารุ่นนี้ก็ยังมีทำนะเดี๋ยวก็ นโยบายที่พูดไปอ่ะเอาก็อาจจะไปทำในเทอมหน้า แต่ทีเนี้ย ในเทอมเนี้ย นโยบายที่ไม่ได้ เข้าไป ที่เราไม่ได้พูดหน้าเสาธงเนาะ พูดแหละแต่เรายังไม่ได้ทำเป็นนโยบายที่ต้องเสนอในสภานักเรียน คืออ่านข่าวเล็กๆน้อยๆใช่ไหมล่ะที่เคยพูดไป ก็ลองพูดกับก้าวไปหน่อยๆเนาะ ว่าอยากจะให้เป็น 7:40 ในการอ่านข่าว ที่อัดมาแล้วในแต่ละวัน โดยใช้เวลาอ่านเนี่ย10 นาทีแล้วคนที่อ่านเนี่ยต้องค่อนข้างที่จะนี้หน่อย ไม่ใช่อ่านแบบ เหมือนอ่านหนังสือธรรมดา เนาะ ต้องอะไร เข้าใจการพูดหน่อยเนาะวิธีพูด ก็ประมาณ10 นาทีก็เป็นข่าวที่สร้างสรรค์หน่อยไม่อิงอะไรสักอย่างที่ เสียดสีกันแล้วกันเนาะ ส่วนอย่างที่สองที่เราสามารถทำได้ที่มองที่เราก็เคยพูดกันมาแล้วว่าเราไม่อยากจะให้มันเกิด ก็คือในเรื่องของ อะไรนะ สารวัตรนักเรียนใช่ไหมล่ะ แล้วครูต้อมเขามีการผลักดันเรามาข้างหลังภายหลังด้วยว่าเขาอยากให้เราทำ ไอตอนนั้นเราพูดว่าอะไรนะ ทำ มันค่อนข้างที่จะนี้ใช่ไหมล่ะ กับรุ่นพี่กระทบอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะ แต่ตามจริงก็ไม่อยาก ที่ใช้กับรุ่นพี่แล้วในการที่สารวัตรนักเรียนมา คุมรุ่นพี่เนี่ย แต่ก็มองว่าถ้าเกิดรุ่นพี่ออกไปแล้วเนี่ย ในผลกระทบที่ผลที่มันตามมาที่เราเคยพูดกันบอกว่าส่วนใหญ่จะเป็นคำที่ออกมาจากรุ่นพี่ถูกไหม อืม ไอ้ทีนี้เกิด ออกมาจากรุ่นพี่แล้วรุ่นพี่ออกไปแล้วเนี่ย เนาะเราก็ไม่รู้ถ้าเกิดเราทำนโยบายที่เป็น ไอ้ สารวัตรนักเรียนเนี่ยแล้วมันจะมีปัญหาอะไรไหม เนาะ เราไม่รู้แต่ก็ ครูต้อมเขาผลักดันด้วยแล้วก็มัน มองว่ามันถ้าเกิดเราไม่ได้อันนั้นเคร่งครัดเนาะ อย่างที่เคยพูดไปก่อนหน้า แล้วเหมือนทางโรงเรียนก็อยากจะให้นะอยากจะครูต้อมก็พูดมาเกริ่นๆว่า อยากให้มีอยากให้ทำได้ อืม ไอ้ทีเนี้ย อยากว่า เราจะยุบเหมือนครั้งที่แล้วที่เราเคยพูดกันหรือเปล่า สารวัตรนักเรียน แล้วเรายังคงมีอยู่ เพราะตอนนี้นโยบายกับอีก14วันอีกไม่ถึง3สัปดาห์เนี่ย2สัปดาห์ก่อนสอบกลางภาคเนี่ย เราไม่รู้ว่าโรงเรียนจะเปิดไหมแต่โอเค เราพูดกันตอนนี้เราไม่รู้ว่า เราจะได้ทำไหม ในช่วงเวลาที่เหลือของภาคเรียนนี้เนาะ แต่ก็รุ่นน้องสนใจใช่ไหมจิมเธอถามไปเนาะ
เดี๋ยวจะอธิบายคร่าวๆให้ฟังก็คือ รุ่นน้องหลายคนก็สนใจที่อยากจะเป็น แล้วก็ถ้าถามว่า feedback กลับมาเป็นยังไงในตอนทำอะนะแต่มันก็ยังทำได้ไม่นานหรอก พอทำไปแล้วอะที่เห็นนะมันก็ไม่ได้มีผลกระทบ กลับมามากมายเท่าไหร่เพราะว่ารุ่นพี่เขาส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยผิดระเบียบกันส่วนใหญ่จะเป็นรุ่นน้อง ที่ให้คุมก็คือให้คุมแค่ตรงที่แบบพวกนั่งอยู่เงี้ยให้มาเข้าแถวเวลาเข้าแถวไม่ใช่นั่งแช่อยู่ ก็ประมาณเนี้ย ก็
อืม
น้องก็ฟังดีนะบางคนก็แบบเอ้ยเข้าแถวนะครับเออก็เข้ามาแถวเข้าแถวกันปกตินะ ก็ไม่ได้มีอาการฉุนอะไรมากมาย
ตรงนี้เนาะอยากให้
ก็วันนั้นที่ทำวันแรก ก็เร็วขึ้นตอนนั้นอะที่เอาสารวัตรไปคุมแถวอะ
เร็วไหมเร็วเร็วไหม เขาก็ไม่ได้สังเกต
ดูเร็ว มันดูเร็วขึ้นเพราะปกติอะมันก็จะช้ากว่านั้นอีกถ้าครูไม่เดินมา
เหรอ อืม
แต่ว่าอันนี้ก็แบบให้สารวัตรไปบอกเออรุ่นน้องอะไรเงี้ยมันไม่กล้าใช่ไหมก็พาน้องมันทำเออแล้วก็ทำช่วงวันแรกเออวันแรกที่ทำอะก็โอเคอะ
อืม เออ อืม เออ
ไม่ได้มีแบบ
มันก็โอเคใช่ไหม
ไม่มีใครฟังอะแล้วก็ มีตามจุดของโรงรถที่ให้น้องมันทำกันอะ
เออ อืมทีเนี้ยก็อยากจะให้จิมมองมาแค่รุ่นน้องแค่3คนเนาะ อยากจะให้จริงๆมันมีแค่5คนด้วยที่ตรงเนี้ยอยากให้เพื่อนไปอีก2คนไปช่วยเรื่องสารวัตรด้วยเนาะ ตรงเนี้ยเนาะ เป็น5คน คือเทอมเนี้ยเรา ตังเนี่ยเราดูแล้วเป็นไปได้ยากว่ะที่ใช้ตัง ตามจริงก็อยากจะทำเลยเนาะแต่แล้วเวลาบีบด้วยแล้วก็เรา พรรคเขาคงเข้าใจเราเนาะแต่บางคนเขาอาจจะไม่เข้าใจเรา เนาะ เราค่อนข้างที่จะพูดไปหลายอย่างเหมือนกันตอนหน้าเสาธง ก็ วันนี้เนาะ
ฮัลโหลเน็ตเขาหลุดปะหรือว่าเงียบกันเฉย
ไม่หลุดนะ
ไม่หลุดไม่หลุด
ไอ้ทอมน่าจะหลุด
สติหลุดแล้ว
ไปแล้วหลุดไปแล้วหลุดไปโลกอื่นแล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้ามันบอก
ทีเนี้ย ต่อเนาะก็อยากจะให้ เดี๋ยวพูดถึงตรงนั้นก่อนหน้าเสาธงเนาะเดี๋ยวมันจะเลยไปก่อน หน้าเสาธงเนี่ยเราต้องยอมรับว่าเขาเนี่ยก็ตื่นเต้นแล้วก็ทำอะไรไม่ถูก สั่งอะไรก็ไม่ค่อยชัดเจนมาสายด้วยบางหลังเนี่ย เราทำไม่แข็งแรง จุดอ่อนเลยหน้าเสาธงเรา ทำได้ยังไม่ดีอ่ะ แล้วก็เราอ่ะการเตรียมตัวที่จะมาเข้าหน้าเสาธงแบบรวมๆกันอ่ะยังช้าอยู่ คนที่ทำหน้าเสาธงเนาะ ถ้าเกิดเราได้เปิดกันจริงๆได้เปิดกันจริงๆ คนที่เชิญหน้าเสาธงอ่ะคนที่ชักธงชาติอ่ะ ตรงเนี้ย อาจจะต้อง ไม่ได้ทำแล้วแต่จะ ตรงคนที่มีการพูดอะไรต่างๆตรง อยู่ด้านล่างของเสาธงอ่ะ อาจต้องทำ ไอ้ทีนี้เนี่ยเรื่องที่เขามาแทรกเราภายหลังแล้วเขาไม่ได้บอกกับเราเนี่ยต้องยอมรับว่า เราก็ไม่รู้เนาะ เราก็ ไม่รู้จะทำไงต่อ เรื่องของนสท.เขามีการแบ่งวัน มาชักธงชาติตรงนี้เราไม่รู้ด้วย ทีนี้เขามีการแบ่งในกลุ่มไลน์ ของแต่ละวันน่ะ แต่เขาก็ไม่ได้แบบเป็นลายลักษณ์อักษรเนาะไปเขาจดลงในกระดาษธรรมดา ไอ้ทีนี้อะเราก็ต้องเขาก็ต้องหาวิธีที่จะตอนนี้ก็ยังไม่รู้จะทำไง ว่าเราอยากจะสร้างกลุ่มเป็นแต่ละวันเลยของนสท อืมของนสทเลย แล้วคุยแต่ก็ไม่รู้ว่ารุ่นน้องบางคนเนี่ยเขาไม่ค่อยจะ อันนี้เราเท่าไหร่หรอก รุ่นพี่เราไม่ต้องสร้างกลุ่มกับเขาหรอก รุ่นน้องให้มาชักธงชาติอะไรเงี้ยใช่ไหมล่ะ แต่เขาความร่วมมือเขาจะให้เรามากแค่ไหนนี่สำคัญด้วย เขาจะฟังเราไหม
เออทอมถามได้หน่อยดิ
อืม
อยากถามว่านสทนี่ที่เขาให้มาทำหน้าที่เชิญธงนี่เขาได้แจ้งไว้ไหมว่าใครเป็นเวรคนชักธง เขาได้แจ้งนี้ไหม
ไม่เขาไม่แจ้งไม่แจ้งไม่แจ้ง
หรือว่าไม่ได้แจ้ง
ไม่แจ้ง เราถึงต้องจัดให้เขาไง
แล้วเขาก็ให้มาชักธง
ใช่
ก็คือเราต้องจัดให้เขาอีก
อืม เราต้องคุยกันอีก
ไม่ต้องจัดก็งั้นเออ ตายเห็นทุกครั้งและสองครั้งแล้วที่มาไม่พร้อมกันเนี่ย ปัญหามันเกิดทั้งที่เราก็ยังไม่รู้เลยวันแรกนี่ไม่รู้อะไรเลย
อืม คือ พอเดี๋ยวเขาจะต้องหาวิธีที่จะสร้างกลุ่ม แต่เขาจะอยู่เขาจะไปดึงเข้ากลุ่มกันเลยในไลน์เนี่ย โห ไม่รู้จะทำไงเนาะ เพราะมันต้องคุยในไลน์ด้วยแล้วมีกลุ่มทั้งพี่ทั้งรุ่นพี่รุ่นเก่า ทั้งครูด้วย ไม่รู้จะติดต่อทางเฟซดีไหม เราก็ไม่รู้จะทำไง แต่ต้องสร้างกลุ่มสร้างกลุ่ม ให้เขาแล้วเราก็ต้องคุยกับเขาด้วย แต่ต้องรู้เขาจะฟังเราไหมสำคัญคือแน่นอนรุ่นเดียวกันไม่ฟังไม่ค่อยฟังเราหรอก ถ้าเกิดเป็นคนต่างห้องอ่ะไม่คนที่เราไม่สนิทอ่ะ อืม ก็ ต่อไปก็คือ อยากให้สร้างกลุ่มที่รับผิดชอบนโยบายต่างๆเลยอ่ะ สร้างกลุ่มที่รับผิดชอบนโยบายต่างๆ ที่เขาเคย ที่กดไลค์ตรงนั้นอะกดไลค์ตรง attachment ตรงลิงก์อ่ะ เห็นปะ ที่รับผิดชอบนโยบาย ให้สร้างกลุ่มเฉพาะของตัวเองขึ้นมา
กลุ่มแสนกลุ่มแล้วมั้ง
ของแต่ละนโยบาย เออสร้างไปเถอะเราไม่ได้คุยกันเดี๋ยวมันก็ลงไปข้างล่าง
เราคุยกันในแชทส่วนตัวก็ได้นะ
อย่างนั้นได้สะดวกไหมล่ะ
ปกติก็คุยแชทส่วนตัวกันอยู่แล้วอะ
ทอมก็ปล่อยเอ้ยทอมก็ให้ถนัดแบบไหนก็ให้ทำแบบนั้นเดี๋ยวทอม
เอออืม งั้นก็ได้ แล้วก็อย่างก็คือ ถ้าเกิดเปิดเรียนไปจริงๆ ก็อยากจะให้ มีการสร้างกลุ่มหัวหน้าห้องแต่ละห้องเนาะที่ไม่ใช่ม.6 ยกเว้นม.6
กลุ่มอะไรนะ
หัวหน้าห้อง เผื่อไว้คุยอะไรหน่อย จะเป็นไรปะ ถือว่าวันนี้ปะ ดีหรือไม่ดี
มันเอาไว้ทำอะไรบ้างอ่ะ
ไม่ก็เผื่อไว้คุยนโยบายคุยอะไรเฉยๆเนี่ยสร้างไว้เฉยเนี่ย แจ้งนโยบายที่เราจะทำวันไหนวันไหนอะไรไปหัวหน้าห้องเผื่อจะแชร์ไปหาคนบ้าง คนในห้องบ้าง
เออทอมแล้วสรุปไอ้สารวัตรอะคุยเป็นเรื่องสารวัตรเนี่ยสรุปจะทำต่อไหมหรือเพื่อนจะยุบถามเลย
เรื่องสารวัตรไอ้ทอมบอกว่าไม่ต้องอย่าเพิ่งคุยกันตอนนี้เดี๋ยวคุยกันอีกทีนึง
โอเค
ถ้าเกิดประกาศหน้าเสาธงให้ หัวหน้าห้องมานี่มันจะอันนี้ปะเขาจะมากับเราไหม มาหาเราไหม
เด็กมต้นอาจจะมา
มปลายไม่น่ามาเนาะ แต่เราก็ดึงได้นะเราน่าจะรู้จักมปลาย ในใจก็จะเรียกแค่มต้นนั่นแหละ เอาให้เพื่อนที่รู้จักกันนะมสี่น่าจะรู้กันอยู่มหัวหน้าห้องแต่ละห้อง อืม อืม นะ ก็สมมุติว่า ฟังกับโอเคโอเคอ่ะโอเค นโยบายเนี่ยที่มอบหมายให้แต่ละคนไปทำเนี่ยเดี๋ยวบิวยังนะเดี๋ยวเขา ต้องหาดูก่อนว่านโยบายไหน ว่าเองเข้าไปได้ ก็อยากจะให้คุยกันนะตอน แล้วที่วางไว้ก่อนหน้านั้นนะวางเวลาไว้แล้วมันมา เกี่ยวกับ เดือนในภาคเรียนนี้ใช่ไหมล่ะ คงไม่ได้อะ ก็ต้องไปในภาคเรียนหน้าโดยเริ่มพฤษภา จบที่ตุลา พฤษภามิถุนากรกฎา สิงหากันยาตุลาเดือนละ 4 เดือน 5 เดือน ถึงว่าไม่รู้ อาจจะออกก่อนหน้า ก็ สำหรับนโยบาย ที่เคยพูดไปก่อนหน้าแล้วดูแลดูมันยังไม่ละเอียดในของรางวัลนะ รอบนี้ขอแบบ ละเอียดเลยอะว่าต้องเป็นอะไรแล้ว ตอนนั้นเราเคยพูดว่า ดูขึ้นอยู่กับตอนขึ้นอยู่กับว่า ตอนนั้นรุ่นน้องอยากได้อะไรอะไรใช่ไหมล่ะตอนนั้นเราพูดว่า ของอะ ต้องดูด้วยว่าผู้หญิงหรือผู้ชายตอนนั้นเราเคยคุยกันนะเนาะ อะไรเหมาะสมไม่เหมาะสมเดี๋ยวตอนนี้ต้อง ฟิกเลยว่า ต้องเป็นอะไรแล้วอะ ของกลุ่มแต่ละ ของนโยบายแต่ละนโยบายเนาะก็อยากจะให้ส่งมาโดย มีกี่หัวข้อ โดยบอกว่า บอกวิธีการดำเนินการ ค่าใช้จ่าย อะไร จัดตอนไหนตอบได้แค่3คำถาม จัดตอนไหนเนาะ จัดตอนไหน แต่ครูต้อมเขาคงไม่รีบในการเอานโยบายแล้วปกติเขา ร้อยเขาทำครูก็ให้ทำ อะไรอะ ตารางนโยบายให้เขาส่งให้เขาไปใช่ไหมแต่ก็ดูแล้วเขาคงไม่รีบมาก ก็ ถ้าเกิดกำหนดเวลาเลยอ่ะ เป็นไปได้คือ แบบละเอียดละเอียดส่งมาเนาะ ส่งให้เขาเนาะ ตอบได้3คำถามคือวิธีการดำเนินการ ค่าใช้จ่ายแล้วก็ ทำตอนไหนโดยที่ เปิดเทอมพฤษภาแต่อาจจะไม่ได้เริ่มแบบเร็วเนาะแล้วก็กะไปว่าเท่าไหร่ หรืออาจจะไม่ได้เริ่มเลยเรียนออนไลน์ตลอดเราก็ไม่รู้ เวลาอาจจะ ลองอันเนี้ย สมมุติว่าเราเริ่ม เปิดเทอมไปสักพักนึงสัก ปกติเปิด16ใช่ไหมล่ะ16มันเดือนอะไรวันอะไร 16มันวันจันทร์ เราก็พอจะได้คุยกัน สมมุติว่าเราเริ่มวันที่23ที่แบบ เริ่มแบบเกี่ยวกับนโยบายเริ่มต้นถ้าเกิดใครจะทำอะไรตอนไหนเนาะ สมมติ23นะสมมติเอ้ยไม่ได้ว่ะ ประชุมสภานักเรียนอีก แต่สมมติ23อะสมมติ23มันจะได้ปะวะ เขาจะประชุมในสัปดาห์ที่เราเปิดเลยปะ ไม่รู้อะเดี๋ยวไปนึงนะ สมมติ30อะ วันจันทร์หน้าอีกรอบ สมมติเริ่ม30ให้คนที่รับผิดชอบลองไปตีแบบเข้ามา30 30พฤษภา ส่งมาให้เขาเลยนะส่งมา ก็หลังจะเปิดเรียนได้ประมาณ2 วันแล้วกันเราไม่รู้จะเปิดตอนไหนส่งมานะหมายถึงว่าเปิดเรียน ตอนนี้นะภาคเรียนเนี่ยแล้วส่งข้อมูลมาเดี๋ยวส่งให้ครูต้อมต่ออีกทีนึง เพราะว่าบางนโยบายเนี่ย คือยังไม่ได้สำรวจอะไรเลยอะเดี๋ยวให้บางนโยบายที่ตอนนี้หวังว่าจะให้เพื่อนตรงเนี้ยไปช่วย ที่เป็นนโยบายที่เสนอให้โรงเรียนทำที่เราไม่ได้ทำเองกันเนาะ คือนโยบายกีฬาเนี่ยอยากให้เฟ้นเนี่ยลองไปดูเลยว่า รุ่นน้องเนี่ย เขาต้องการอะไรเกี่ยวกับกีฬาเนี่ยต้องการนะเรามาพูด ไปลองไปให้แบบต้องการนะเขาอาจจะยิ่งใหญ่อะไรของเขาเดี๋ยวเรามาตกลงกันอีกทีว่า เราให้ได้แค่ไหน สำหรับอุปกรณ์กีฬาเนี่ย ว่าเราจะเสนอได้แค่ไหนดีกว่าไม่ใช่ให้ได้แค่ไหน ลองไปสำรวจแล้วกันว่า ก็สำรวจว่าประมาณว่ากีฬา วัสดุ อุปกรณ์กีฬาได้อยากได้อะไรเพิ่มอยากได้อันไหนแล้วอยากได้ซ่อมแซมอยากซ่อมแซมอันไหน อยากได้อะไรเพิ่มมาแค่นี้แหละไม่เยอะ แต่เฟ้นก็ต้องสำรวจเนาะ เฟ้นคุยส่วนตัวก็ได้นะถ้าเกิดอันนั้น วันนี้ก็ไม่ได้ พูดว่าต้องเป็นแบบสอบถามที่กี่คนกี่คนนะเนาะเฟ้นคุยส่วนตัวก็ได้ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นคนเล่นกีฬาเลยเนาะ
ครับ รับทราบครับ
แล้วก็ไอ้อะไรนะเสนอทำความสะอาดให้ลงไม่ใช่ทำความสะอาด ลืมไอ้เสนออุปกรณ์ แต่ละห้องเนี่ยเนาะ ตั้งแต่หนึ่งตึกหนึ่งถึงตึกห้านี่อยากจะให้แดมเลยอ่ะ ฝ่ายอาคารเลยอ่ะ ในนั้นตรวจดูแต่ละ ห้องที่ว่า แบบทุกห้องเลยนะที่ไม่ใช่ห้องพักครูหรือว่าห้องที่ครูอยู่เป็นประจำเนี่ยไม่ต้อง เพราะครูเขาน่าจะรู้ว่าอะไรขาดของเขา แต่ที่อยากให้ดูก็คือห้องที่นักเรียนมาเรียน แต่เดี๋ยวนี้เขาก็อยู่ประจำห้องเนาะไม่ได้เดินเรียน แต่อยู่ประจำห้องนั้นนะเขาต้องการอะไรโดยอุปกรณ์แบบพื้นๆที่อยากจะให้มีเลยเนาะ ลองถามไปเขาว่าเขาต้องการไหม แค่สองอย่างในที่พื้นๆไปสามัญเลยก็คือไม้ถูกับไม้กวาดแล้วก็ที่ตักผงสามอย่าง ฮะ ถังขยะเขาน่าจะมีนะประจำห้องอ่ะ เดี๋ยวเขาไปเทเองมั้ง ส่วนไอ้ หนึ่งถึงตึกห้า
โอเคครับโอเคครับ
<laughs> แล้วก็
ขอคนเพิ่มได้ไหมขอคนเพิ่มได้ไหม
อาคารฝ่ายอาคารเดี๋ยวไปด้วยเลย ถ้าเกิดเปิดอ่ะ แล้วก็ สำรวจในเรื่องของ8 นาทีสุดท้ายโอเคโอเค รีบยังเนาะ โทษทีโทษทีกวนเวลาเนาะแล้วก็ ไออะไรนะไอ ถังขยะแยกขวดน้ำเนี่ย เดี๋ยวแดมกับทอมเนี่ยแหละเดี๋ยวไปลองสำรวจแล้วกัน หลังเปิด เรียนมาเนี่ยเปิดไม่ใช่เปิดเรียน ไม่ถูกละเปิดเรียน ในภาคตอนเนี้ยเนาะภาคเรียนนี้เนาะ ไปสำรวจว่าตรงไหนอยากได้แค่ตรงอยากได้ตรงไหน แล้วก็ไอ้ที่ชั้น วางรองเท้าแต่ละตึกที่เราเคยพูดไปน่ะ ตัวเนี้ย เราต้องถามครูประจำตึกประจำตึก ว่าเขาอยากให้วางตรงไหนแล้วเขาต้องการไหม ด้วย แต่ถามให้ครูประจำตึกเนาะไม่ได้ถามครูทุกตึกเอ้ยไม่ได้ถามครูทุกคนในตึก เขาจะมีครูประจำตึกอยู่มั้งที่เป็นแบบ ดูแลหัวหน้าเนาะ คือไปถามทุกคนเราเสียงแตกแน่นอนเสียงแตกเลยพอเสียงแตกขึ้นมาเราไม่ได้ทำตามความเห็นของใครเนี่ยเป็นเรื่องเลย อะไรเนี่ย แล้วก็เกือบลืมเลยก็ ครูต้อมเขาจะให้ทำผังสภานักเรียนเนาะ ก็อยากจะให้คนที่อยู่ในกลุ่มของ New Gen เนี่ยทุกคนเลยอ่ะ ที่อยู่ใน New Gen นี้เนาะ มี4อย่างที่จะให้ส่งมาก็คือ1รูปที่เป็นรูปที่ใส่ชุดนักเรียน ครึ่งตัวก็ได้เนาะครึ่งตัวเดี๋ยวหรือเต็มตัวก็ได้ เดี๋ยวมาตัดเอาที่หลังเนาะครึ่งตัว ใส่ชุดนักเรียนนะย้ำว่านักเรียน ถ้าเกิดใครไม่ได้เคยถ่ายรูปชุดนักเรียนเดี๋ยว พละก็ได้แต่อยากให้เป็นนักเรียนนะ จะได้เหมือนกัน แล้วก็สองก็คือเบอร์ที่ติดต่อเนาะ ส่งมาในกลุ่มนี้ก็ได้ หรือใครแบบไม่อยากจะให้ใครรู้เบอร์ตัวเองก็ส่งมาส่วนตัวก็ได้ เบอร์ อย่างที่สามคือที่อยู่ ของตัวเราเองเนี่ยว่าอยู่ตรงไหน
เราจะให้ที่อยู่เขาไปทำไมอะ
เนาะ แล้วก็
เขาจะมาหาเราเหรอ
ไม่รู้แต่ครูต้อมเขาบอก
เอาไว้เขาส่ง
ไม่ที่ฟังมา
บ้าบอ
ที่ฟังมานะอาจารย์ต้อมบอกว่าเวลาเกิดปัญหาอะไรหรืออะไรยังไงอ่ะที่มันเป็นเหตุฉุกเฉินนะเขาจะได้ตามตัวถูก
อืม
โทรมาก็พอแล้ว
เออใช่ได้เบอร์โทรไปแล้วโทรมาก็พอแล้ว
จริง
ของไม่
จริงๆเบอร์ไม่ควรเปิดขนาดนั้นด้วยนะไม่ควรให้ทุกคนรู้เบอร์เราขนาดนี้ด้วย
ส่ง
เดี๋ยวเขาก็เอาไปติดไว้เลย
ส่งไปรษณีย์ส่งไปรษณีย์
หน้าโรงเรียนเลย เขาจะเอาเบอร์เราไปติดไว้ตรงไหนไม่รู้นะ
เออแบบพวกมิจฉาชีพก็ต้องเยอะแยะที่อยู่อะ
เจง
สรุปส่งมานะ <laughs> ที่อยู่
แล้วถ้าผู้ชายแอบมาหาที่บ้านอ่ะ
ไม่มีหรอกนะไม่หรือมีก็ไม่รู้ อย่างที่สี่ไม่เอาละเปลี่ยนใจแล้วไม่เปลี่ยนไม่เอาดีกว่าเอาแค่สามอย่างนี่แหละที่ส่งมา รูปเบอร์แล้วก็ที่อยู่ สามอย่าง เนาะ ก็ ไม่มีอะไรแล้วอ่ะ เดี๋ยวจะส่ง ไอ้กลุ่มนิวเจนทุกคนนะส่งมาเลย รูปย้ำอีกทีรูปเบอร์ที่อยู่ แล้วคนทำหน้าเสาธงเนี่ยต้องมาประมาณ7:45เอ้ยไม่ใช่7:50ต้องมาจำหน้าเสาธงหน่อย เพราะต้องมาแจกอะไรนะเช็คชื่ออะที่เช็คชื่อ ไม่รู้เหมือนกันนะขวัญที่อยู่อะแต่ครูต้อมก็อยากได้ ก็ เดี๋ยวสรุปไปอีกทีนะมันเดี๋ยวสรุปให้ในแชทแล้วกัน คุยอะไรบ้างวะเนี่ย อืม ไม่มีอะไรแล้ว จบแล้วจบแล้ว
ออกออกอย่างนี้เลย
เกมบอกทำความเคารพเลย
ไอ้คนเราไปแล้วนะ
ออกยัง
บายบาย
บายบาย
สวัสดีครับ
อ้าวเฮียพูดกดผิด
กูบอกไปขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุข
อ้าว เย็ดแม่กดผิด
เป็นโง่
เท่ามึงอะเฮ้ย เฮียโง่เท่ากันซะแล้วไปแล้ว